สวัสดีครับผมฤทธิ์มิตซูนะครับจากมิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับ เป็นทุกปีนะครับที่ใกล้ๆช่วงปีใหม่นะครับไม่ว่าจะช่วงพฤศจิกาธันวาหรือช่วงใกล้ๆมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับ รถรุ่นต่างๆยี่ห้อต่างๆก็จะเริ่มมีรถรุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับมิตซูเราก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถรุ่นไฮไลท์แล้วก็เป็นรถที่ขายดีเป็นที่หนึ่งในท้องตลาดนะครับเราก็ไม่พลาดที่จะมาทำกันนะครับนั่นก็คือรุ่น Xpander นะครับเราก็จะทำเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันเป็น Special Edition เหมือนกันนะครับผม ในรถรุ่นนี้มีอะไร เพิ่มขึ้นมาบ้างเดี๋ยวเราไปแนะนำกันทีละจุดครับผม อันดับแรกเลยนะครับจุดแรกเลย ตัวอักษร Xpander บนหน้ากระโปรงนะครับตัวอักษร Xpander นะครับตัวนี้ติดที่ฝากระโปรงหน้านะครับก็ช่วยให้รถนั้นมีมิติแล้วก็มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดถัดมานะครับกระจังหน้าซึ่งเราก็ยังคงลวดลายเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือ เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถได้นะครับโดยเฉพาะถ้าตัวรถนั้นมาพร้อมกับสีที่เป็นสีขาวหรือสีแดงนะครับซึ่งในรถรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะครับหรือบอกไปนะครับก็จะมีสีดำตัวนี้แล้วก็จะมีสีแดงดำแล้วก็จะมีขาวดำนะครับ ถ้าอยู่บนรถสีขาวหรือรถสีแดงจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดถัดมา ลงมาต่ำมาอีกนิดนึงนะครับผม ใต้กันชนหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเพื่อให้เข้าชุดกับตัวที่เป็น Special Edition นะครับเป็นจุดเด่นของมิตซูเรานะครับ จุดต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ คิ้ว นะครับคิ้วกันชนหน้านะครับปกติตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะปรับใหม่ให้เป็นสีดำเงานะครับก็เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ตัดเข้ากับกระจังหน้าได้เป็นอย่างดีถ้าอยู่บนรถสีแดงหรือสีขาวนะครับจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูชมจุดถัดไปนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ อ่านะครับสำหรับจุดถัดมานะครับกระจกมองข้างนะครับปกติก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับเซตสีดำด้านหน้านะครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เวลามองจากด้านด้านนอกมาก็จะเห็นเป็นจุดเด่นเลยและที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือล้อแม็กนะครับล้อแม็กของ Special Edition ของเราทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ให้กับรถของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วไปดูอีกจุดหนึ่งครับผม เดี๋ยวเชิญด้านหลังเลยครับ อ๋อขาดไม่ได้ครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่ง นะครับผมจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าทุกท่านส่วนใหญ่จะเรียกร้องหานั่นก็คือเบ้ามือจับหรือตรงแผ่นกันรองอที่เปิดประตูนะครับ ตัวนี้ของเราก็ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับ สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ พร้อมตัวหนังสือโลโก้ Xpander นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถป้องกันรอยขีดข่วนตรงมือจับได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งความสวยงาม แล้วก็คุณประโยชน์เรื่องของรักษาตัวสีรถได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากนะครับ เป็นของแท้จากโรงงานนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเซตนี้นะครับ นั่นก็คือใต้กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้รถของท่านนั้นหรูหรานะครับ โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นรถตัวที่เป็นสีขาว หรือตัวที่เป็นสีแดงนี้จะโดดเด่นมาก อันนี้คือเป็นจุดคร่าวๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่น Special Edition นะครับ โดยสรุปแล้วด้านนอกนี่ก็คือเพิ่มมาทั้งหมด แปด จุดนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เรายังมีจุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ นะครับอันนี้ทีนี้เราก็มาดูภายในกันนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นที่เรียกร้องของคุณลูกค้าเป็นประจำที่ผ่านมาเลยนะครับ นั่นก็คือหน้าจอนะครับ หน้าจอที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ออกแบบหรูหราแล้วก็ให้เข้ากับรถใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันมากมายเลยนะครับ การออกแบบดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับ ก็สามารถที่จะดูแผนที่จากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะฟังเพลงเราก็สามารถที่จะฟังเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอย่างอื่นอีกใช้งานง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงนะครับ เสียบ iPhone หรือว่าโทรศัพท์ของเราเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็และที่สำคัญเราจะมี เอ็ม เอ็ม Link อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของโทรศัพท์เราได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันคล้ายๆคล้ายๆตัวใหม่ของ Pajero เรานะครับอ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันอย่างอื่นอีก พอสมควรก็สามารถสั่งสั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนเดิมนะครับ นี่คือจุดเด่นของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ และ ยังไม่มีแค่ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ยังมีเพิ่มมาอีกนะครับ นั่นก็คือที่ชาร์จมือถือแบบ wireless นะครับ ที่ชาร์จมือถือแบบ wireless นะครับ สามารถเอาโทรศัพท์มาวางไว้ แล้วก็สามารถชาร์จได้เลย โดยไม่ต้องเสียบสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาในรุ่นที่เป็น Special Edition เท่านั้นนะครับผม อ่า อันนี้คือข้อมูลหลักๆ แล้วก็ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นอ่า Xpander Special Edition นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาพูดมาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่า ว่าปีใหม่นี้ Motor Expo นี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง นะครับสำหรับรุ่น Xpander Special Edition รุ่นนี้นะครับของเรามีทั้งหมด สาม สีนะครับแล้วจะมีสีดำนี้นะครับแล้วก็จะมีสีขาวแดงแล้วก็ จะมีสีขาวดำแล้วก็ขาวแดงนะครับสนนราคาอยู่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเอาละทีนี้เราในช่วงปีใหม่ทั้งทีรถเปิดตัวใหม่ทั้งทีเราก็มาพูดถึงโปรโมชั่นกันบ้างในรถรุ่นนี้ก็แน่นอนครับโปรโมชั่นนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับหรือเราจะมีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งก็คือ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานประจำนะครับพนักงานเงินเดือนนะครับตัวนี้เราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะมิตซูรุ่งเจริญของเราเท่านั้นนะครับให้อีกนะครับแล้วก็ยังมีของแถมอย่างอื่นเพิ่มให้อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับฟิล์มรอบคันนะครับรวมทั้งทีเด็ดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือ service package นะครับห้าปีดูแลถึงใจนะครับคุณลูกค้าเข้าศูนย์บริการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้เราก็จะมีให้ส่วนลูกค้าหากสนใจโปรโมชั่นอะไรหรืออะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้หรือเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมของเราได้นะครับที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับผม หรือ ในงาน Motor Expo ที่จะเกิดขึ้นในต้นในปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนธันวานี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับถ้าคุณลูกค้าไม่มีบัตรผ่านนะครับก็สามารถติดต่อมาทางผมได้หรือเข้ามาชมที่โชว์รูมได้ทุกที่นะครับที่สำคัญก็คือของเรานี่แหละนะครับจะเจอผมได้ที่นี่นะครับหรือโทรมาสอบถามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้านะครับผมฤทธิ์นะครับมิตซูรุ่งเจริญนะครับเอาละครับถ้ามีข้อมูลใดดีๆเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในสำหรับรอบนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't